กฤษณาเฮ้ย แก่น ก็เอาไว้ให้เทวดาอยู่เหมือนเดิม อ่ะ ต้นมัน โอ้โห กฤษณาต้นนี้หัวนอนไม่โตเลยนะ โตมากเลยอ่ะ สิบกว่าปีแล้ว เสร็จสำเร็จแล้วครับสำหรับปีนี้นะครับทุกๆปีนี่ ขอแต่สวนคุณพ่อคุณแม่กินนะครับปีนี้สวนของผมเองได้ผลผลิตแล้วนะฮะ นะมาตัดประเดิมชัยก่อนเลย เอา รวยรวยรวย นะฮะ ทุกๆปีนี่ ขอแต่สวนคุณพ่อคุณแม่กินนะฮะ ทุเรียนเนี่ยจะนับ หนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวันเนี่ยจะเห็นหนามของเขานะครับเป็นสี เข้มๆแดงๆที่ปลายเนี่ยนะฮะหมายถึงว่าทุเรียนแก่แล้วนะฮะ ทุเรียนแก่จะอร่อยมากไม่เหมือนทุเรียนอ่อนแล้วร่วงแล้วเอาไปขายกันถูกๆนะฮะ ว้าว
ลูกแรกที่ตัดเองในชีวิต
ว้าว โอ้โห มังคุดปีนี้ดกมากลูกใหญ่มากนะฮะแต่สุก ยังไม่สุกเท่าไหร่ นี่ โอ้โหลูกไซส์แบบ ไซส์ส่งนอกเลยนะ นี่สุกแล้วประมาณนี้ <laughs> สุกแล้วประมาณนี้ โอ้ โห ช่ำๆเลย สีทองนะดกแต่ยังไม่สุกเท่าไหร่ ไหนดูดิ เอา มากินสักหน่อยดิ อันนี้สวนของผมเองก็จะมีแต่เงาะตาดสีทองนะเงาะโรงเรียนเนี่ยอยู่ที่สวนของคุณพ่อคุณแม่ก็ ลองดู
ถ่ายรูปถ่ายรูปเงาเขียวเหรอ
โอ้ อืม อันนี้เขาเรียกว่าทุเรียนเทศนะครับ ทุเรียนเทศหรือว่าทุเรียนแขก เป็น ยาสมุนไพร นะครับ กินแก้โรคมะเร็งนะฮะปลูกไว้กินประมาณสองสามต้น นะฮะ ก็จะเหมือน อ่าน้อยหนาหรือน้อยโหน่งนะฮะ เขาเรียกทุเรียนเทศนะฮะ